ดูทำอะไรอยู่ในกรง นอนแล้วก็กิน สบายมากเลยนะ ดู เคี้ยวเงียบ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 
น้องเก่ง
ดู ทำไมไม่โฟกัสอ่ะ โอ้ยกล้องนี่เป็นอย่างเนี้ย หลับแล้ว หลับแล้วเคี้ยว นอนแล้วก็เคี้ยว ไม่สนโลก ซื้อมาให้นอน
ออกมา ออกมาเร็วๆ
ไม่ยอมเล่นอะไรเลยดูดู
อ้วนนั่นน่ะ
ขี้เกียจมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะไปปล่อยวัดเลย ไม่ยอมออก หลับต่อไม่รอแล้วนะนอนตะแคงด้วย
ตรงนี้
มีการนอนตะแคง นอนดีๆโลกไม่จำ
ขี้เกียจ ขี้เกียจออกมา
แฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์บ้านนี้ขี้เกียจมาก ไม่ทำอะไรเลย กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน ดูนอนอ้าปากด้วย อืม เดี๋ยวแมงวันจะบินเข้า
อืม ครบมือ อืม
ไม่ยอมออก
เดี๋ยวเร็ว เดี๋ยวเร็ว เดี๋ยวเร็วมาออกมา
ก็หลับแล้ว
นี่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 วิ่งทำไมไอ้ตุ้ย ไอ้ตัวตุ้ยไม่ยอมจะเข้ากรงไม่ให้เข้า
นี่
ไม่ให้เข้า
อืม ขาดกรงไม่ได้เลยนะดู ไม่ยอมไปไหนเลยอะ ยอมกินทิชชู่นะมั้ง อืม จะเข้ากรงอีกแล้ว
ให้เข้าไป เร็วเร็ว ทำเป็นวิ่งนะเรา
เข้ากรงอีกแล้ว จะเข้ากรงอีกแล้ว ซื้อมาเพื่อให้มันมาหลับ
ห้ามเข้ากรง
<laughs>
เข้ากรงอย่างเดียวเลยนะ
ขาดกรงไม่ได้ดู
ไปไปยุ่งกันไปไปนู่นเลยไป กลางเลย เราละเจอละ
เข้าไปซ้อมตัวข้างใน แย่งกันนอนอีก อืม หลับอีก โอ้ย ตาย ตาย ทำอะไรกัน
บุญ
แย่งกันนอนอีก โอ้ย แฮมสเตอร์